รถตู้แห่งความกตัญญูกับยอดนักสู้แห่งคาวชิน เด็กจากย่านคาวชิน ประเทศอาร์เจนตินา เกิดและเติบโตในครอบครัวที่แสนธรรมดา คุณพ่อของเขาทำงานในโรงงานธัญพืช ขณะที่คุณแม่เป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาล ครอบครัวมีอิทธิพลอย่างมากในการสนับสนุนลูกชายกับการเล่นฟุตบอล เขาปักหมุดเส้นทางลูกหนังกับทีมท้องถิ่นอย่างแอตเลติโกคาวชิน โดยมีชายนามว่าราฟาเอล วาราสเป็นโค้ชฟุตบอลคนแรก สำหรับวาราสทำงานประจำเป็นคนขับรถส่งของ ส่วนตอนเย็นเขาถึงมารับหน้าที่เป็นโค้ชสอนฟุตบอล โดยมีเด็กหลายคนที่อยู่ในความดูแล วาราสย้อนความทรงจำถึงเด็กคนดังกล่าว ที่มีพรสวรรค์ไม่เหมือนใครว่า เขาเป็นเด็กที่มีลูกฟุตบอลอยู่ข้างกายเสมอ เขายังคงเป็นเด็กคนเดิมจวบจนถึงปัจจุบัน เขาเป็นเด็กเงียบขรึมและมีความรับผิดชอบ เขามีสมาธิพร้อมกับเล่นฟุตบอลได้อย่างเป็นธรรมชาติ ย้อนเวลากลับไปตอนที่เขาอายุ แปดถึงเก้า ขวบ เขากระชากบอลผ่านคู่แข่ง สี่ถึงห้า คน ก่อนจะจบสกอร์ด้วยการยิงไขว้แบบราโบนา ผมรู้ทันทีเลยว่า ผมมีเด็กที่แตกต่างจากคนทั่วไปที่จะก้าวมาเป็นซูเปอร์สตาร์ลูกหนังในอนาคต ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่ครูของเขาหรอก คุณจะสอนนักเตะแบบเขาได้อย่างไร คุณทำได้เพียงแค่แนะนำเท่านั้นเอง แม้วาราจะกล่าวถึงลูกศิษย์คนนี้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างไรก็ตาม เด็กที่เขาเฝ้าดูแลกลับไม่เคยลืมอาจารย์คนนี้เลย แม้กระทั่งในวันที่ก้าวไปอยู่อะคาเดมี่ของทีมดังอย่าง River Plate ฤดูใบไม้ผลิในปี สองพันยี่สิบ วาราสได้รับของขวัญแสนพิเศษจากลูกศิษย์ของเขา ที่เวลานั้นก้าวมาเล่นทีมชุดใหญ่ของ River Plate เป็นที่เรียบร้อย สำหรับของขวัญชิ้นนั้นคือรถตู้ส่งของคันใหม่ วาราสออกมายอมรับว่าเขาถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อเห็นรถตู้แล่นมาจอดหน้าบ้าน พร้อมกับกุญแจรถ โดยตัวรถยังมีการแปะสติกเกอร์คำว่าขอบคุณนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนของความกตัญญู วันนี้วาราสคงภาคภูมิใจอยู่ที่ไหนสักแห่ง เมื่อเห็นลูกศิษย์สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินา รวมถึงคว้า สาม แชมป์รายการสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลูกศิษย์ของวาราสและคนที่ซื้อของขวัญเป็นรถตู้ส่งของคันใหม่คือ ฮูเลี่ยน อัลวาเรซ